แถบเหลืองทึบเป็นเส้นแบ่งจราจรสวนทางกันห้ามแซง แถบขาวดำแสดงแนวขอบทางห้ามจอดรถ ให้ขับขี่ไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เส้นเตือนให้ลดความเร็วลง เส้นจราจรให้ตรงไปเท่านั้น เตือนข้างหน้าเป็นโรงเรียนระวังเด็กข้ามถนน เส้นเหลืองปรับเป็นเส้นแบ่งจราจรทิศทางสวนทางกันแซงได้เมื่อปลอดภัย เส้นซิกแซกคืออะไร เส้นซิกแซกคือเส้นจราจรเตรียมหยุดรถให้คนข้ามถนนไปก่อน เส้นหยุดรถให้คนข้ามถนนเดินผ่านไปก่อน ทางม้าลายพื้นแดงท่าไว้เพื่อให้ผู้ขับขี่ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากมีเด็กหรือคนข้ามถนนพลุกพล่าน เครื่องหมายสามเหลี่ยมหมายถึงให้ลดความเร็วลง ขอบคุณที่กดติดตามครับ